นั่นไหนพง
อืม
โอ้โหขี้มูกขี้มูก
คงเสียใจมากอะป้าคล้อยตายอะ
อืม
อ้าวไปดิไปอยู่ใกล้เพื่อนไปเร็ว
เสียใจ
เสียใจที่ประคอยตาย
กูสงสารนกแสกโดนถีบซะกระเด็นเลย
มันคงไม่บินมาแล้วล่ะ
เอาไงต่อพี่
เดี๋ยวกูไปหาลูกก่อน
จ้ะ
หาลูก
เอาไปหาลูกมา เดี๋ยว พวกแขกบ้านเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านอะไรก็คงจะมากันแล้วยายก็ต้อนรับแขกไปก่อนแล้วกัน
ไป
เดี๋ยวพี่จะไปดูหลังบ้านดูอะไรดูความเรียบร้อยด้วย
พี่ไปหาข้าวหาน้ำให้ป้านะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันจัดการทางนี้เอง
ป้าคอย ฝากด้วยนะ
แล้วให้ฉันนะออกไปรับแขกไหม
ครับ
ไม่ต้องหรอกเข้าไปหาทิชชู่เช็คขี้มูกก่อนก็ได้
ฉันร้องไห้นะพี่คนกำลังอิน
ไม่เป็นไร
กำลังเสียใจ
เธออย่าร้องไห้เลย
ฉันไม่น่ามาคบกับเธอเลยเนาะสมควร
ทำไมเล่า
ถ้ากูไม่คบกับมึงอะป่านนี้กูนอนอยู่หลังเวทีแล้ว ไม่ต้องมาวุ่นวายกับครอบครัวนี้ด้วย
ขี้ขอด
เฮ้ย
กินเหล้าเมายาทำไมเนี่ยฮะ
คอร์ส เออ
ก็มีเรื่องในงานหรอก
เมา
มึงจะกินทำไมล่ะ
กินย้อมใจเมา จะได้ เตะกระเทยแถวนี้
ไม่อยากคุยกับมึง
แล้วเป็นไงได้ลูกหรือเปล่าพี่
ไม่รู้
หาเจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
เอาไปตั้งเลยเร็วๆ
แล้วเข้า
ป้าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
เข้าใจเข้าใจ
เราไม่มีพ่อขาดแม่เราไม่มีป้าคอยดูแล
จริง
วันนี้ป้าตาย ขอให้ป้าไป สู่ สุคติ
โอ้ย
ป้า
หน้าป้าตอนสาวๆ
ตอนยายคอยเป็นทอม ยายคอยเป็นทอมตัดผมสั้น ป้า
เอ้าพี่เอาน้ำมาแล้วเหรอ ไปไปไป
ตอนรับคงรับแขกกันด้วยนะ
กินเบานะป้าคอยเบานะ
เอาไม่มีเหรอข้าวอ่ะ
สมไม่มีนะพวกเปิดฝาหมดแล้ว เรื่องเมา
เปิดฝากินหมดแล้ว
ป้าคอยโอ้ป้าเนี่ยตัวดีเลย สมกี่ขมก็เขาเปิดหมด
แล้วมึงจะให้เขากินคาราบาวอ่ะ
เออใช่สิ
แกตายแล้วนะ
เพื่อจะไปวิ่งเล่นกับยมบาล
พูดไปเรื่อย สาธุ
996
เป็นไง
โอ้
ฮะ
เอา
อ้าว
ป้ายังไม่ทันแดกเลยนี่ลาแล้ว
ลืมไปแกตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแกตายตามไม่หลับ
ก็กินแล้วมันไม่ง่วงไง
ป้า อย่าฟื้นนะป้า
เฮ้ย
ตายไปจะฟื้นยังไงลูก
ไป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 รับแขกเร็วข้างหน้าไปเร็ว
แขกมาเยอะแล้วนะเนี่ย
ๆมาแล้ว
แม่กลับบ้านมาตั้งนานแล้ว
เลิกร้องไห้ได้แล้ว
มึงทำอะไรเนี่ย
แม่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ป้าหายแต่งหน้าศพ
เขาก็ใช้แป้งพาแป้งอะไรมึง
โทษทีค่ะ
เฮ้ย
ใช้แป้งเย็น
อีคะ
มา
เออ
มึงมาทำไม
เฮ้ย
เอ้า
มึงจัดการมาดิ
มึงจะโวยวายทำไม
ทำไม
กำลังหน้าสิวหน้าฝาน
มึงจัดการ
คนกำลังมึงไม่ต้องมึงอยู่เฉยๆมึงอย่าวู่วามมึงตั้งสติ
มึงนั่นแหละอยู่ไม่เฉย
มึงฟังกูนะ
เอา
เออ
เนี่ย มึงกลับมาทำไมเฮ้ย
ก็นี่มันบ้านข้า
กูรู้ว่าบ้านมึง
ข้าจะมาบ้านข้าไม่ได้หรือไงฮะ
อีคนลืมตัวอีงัวลืมตีนคนอย่างมึงอะหมาจะเกิดทิ้งหมาเกิดมึงจะมาคุยกับคนอย่างกู
เฮ้ยมึงเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ออกไปเลย
สมน้ำหน้า
ไปเลยออกไป
ก็นี่มันบ้านข้าข้าจะมาหาแม่
ที่นี่ไม่ต้อนรับเว้ย
เฮ้ย
แม่
ไป
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนี่
ข้ามาแล้ว อะไรกันวะ
ฉันให้มาต้อนรับแขกจะมีเรื่องกับแขกเขาทำไม
ไปดูเองเลยไปดูเองเลย
ใจเย็นๆสิ สมควรเข้ามาข้างในเถอะนะจ๊ะ
ควร แม่อยู่ในบ้านหรือเปล่า พี่น้ำค้างไงพี่กลับมาหาแม่
พี่น้ำค้าง
บอกแม่ให้หน่อยนะ
เอาไปหมดเลย แกกลับมาทำไมเนี่ยฮะ ไหนใครเขาบอกไง แกนั้นมีผัวเลยไหนละฮะไหนละผัวแกอ๋ออย่าบอกนะที่กลับมาเนี่ยจะกลับมาแกล้งไอ้คนใช่ไหมใช่ไหมงั้นออกไปเลยนะ
จะบ้าหรือไงวะ
ไป ออกไปเลย
ไปเลย
นี่มันบ้านข้า
เฮ้ย
ไม่ให้เข้า
เฮ้ย
ออกไปเลย
สมควร อะไรเนี่ย
พี่ควาย
ดูเองเลย
พี่
เฮ้ย
ค้างเองค่ะ น้ำค้างเองพี่จำค้างได้ไหม
น้ำค้าง
เฮ้ย
อีน้ำค้าง
เออ
พี่ค้างขอ
อีน้ำค้าง
เฮ้ย
พี่ค้างขอโทษ
ยัง
ว่า พี่อย่าทำค้างเลยนะค้างขอโทษ
ทำไมมึงถึงกลับมาอะไรอีกครั้ง
ค้างสำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิด
ค้างอยากกลับมาหาแม่
ตอนที่มึงเจอพวกกูกูชวนมึงกลับมาบ้านมึงก็ไม่ยอมกลับ
ข้าขอโทษนะพี่
มึง ไม่ยอมมากราบแม่มึงด้วยซ้ำ
ข้ากลับมาแล้วนี่ไง
มึงบอกว่ามึงไม่มีแม่แล้วมึงกลับมาไหม
ข้าสำนึกผิดแล้ว
ไม่ต้องมาจับกู
เอาแล้วเริ่มแล้ว
ข้าขอเข้าไปหาแม่ในบ้านหน่อยนะพี่นะ
คนในละคนกูไม่ชอบ บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับมึง
พี่
มึงจะไปไหนก็ไป เข้ามา
เฮ้ย
ออกไป
ออกไป
โอ๊ยพี่ขอให้ข้าขอเข้าไปหาแม่หน่อย
คุย
ไม่ให้เข้าเว้ย
นะ แม่
ไม่ได้สิไม่ให้เข้า
แม่จ๋า
ออกไปเลยไล่ไปเลยนะ
แม่
ไป
ไป เลยอย่าเข้ามานะ
เขากลับมาแล้วไม่ได้ยินไหม
ไปไป เรา ไปหลับ เนี่ย เดี๋ยวคืนเนี้ย สวดเสร็จใช่ป่ะ
อืม
ตั้งกระทะเลยทอดป้าแดกกัน
อืม ใช่ป้าไม่ใช่
กูชุบแล้ว โวยวายว่ะ
ไปเลย ไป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 เข้าไป
กูจะเข้าไปหาแม่ แม่ พี่ขอน พี่ขอนจำค้างได้ไหมข้าขอเข้าไปหาแม่หน่อยนะพี่นะ
มาแล้วเหรออีบันไล นายอ่ะ
พี่อย่าโกรธค้างเลยนะ ข้าขอโทษ
ขอโทษไม่มีมีแต่ขอไข่ขอขวด เอามึงเจอกูมึงด่าว่ากูอย่างนั้นไหนรถเบนซ์มึงไหนการแลนมึงอ่ะโอ้โหดูถูกด่าช่วย เอากระเป๋าตีหน้าเพื่อนกูด้วยมึงกลับมาไหมนี่มึงฟังไว้นะมึงมาจากทางไหนมึงใส่หัวกลับไปทางนั้นไปเลยไม่งั้นกูจะตีด้วยขวดเหล้าเนี่ยไป
เฮ้ย
ไปเลยไล่มัน
ไป
ไปเลย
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 กลับมา
ฉันไม่ให้เข้าบอกให้ออกไปไง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
เมามากแล้วไปไป
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไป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 
ไปเลย
เมามากแล้ว
พี่ขอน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 
น้ำค้าง
พี่ขอน น้ำค้าง ข้าขอโทษพี่ขอนข้าขอโทษ
กลับมาแล้วเหรอน้ำค้าง ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
พี่ขอนข้าขอโทษ ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้ามันโง่เอง ข้าไม่ยอมเชื่อฟังคำของทุกคน สุดท้ายชีวิตข้าก็ไม่เหลืออะไรเลย
น้ำค้าง
ข้าผิดไปแล้วพี่อย่าโกรธข้าเลยนะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรน้ำค้าง คิดได้ก็ดีแล้วนะ
ข้าคิดถึงแม่ พี่บอกว่าแม่ป่วยหนัก วันนี้ข้ากลับมาหาแม่แล้วเขาไม่ยอมให้ข้าเข้าไปในบ้าน
น้ำค้าง
ข้าอยากเจอแม่
ป้าคอย เขารอน้ำค้างกลับมาหาอยู่นานแล้ว
จ้ะ นี่ไงข้ากลับมาหาแม่แล้วพี่พาข้าไปหาแม่นะ
อะไรบ้าง
พี่จะพาน้ำค้าง ไปหาป้าคอย แต่ว่าน้ำค้างต้องทำใจดีๆนะ
ทำไมอะ ทำไมอะพี่ ทำไมพี่ขอเลย
บอกมาเลยสิ
แม่อยู่ไหนอะข้าจะไปหาแม่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ป้าคอย แกตอมใจตายแล้วน้ำค้าง
แม่
ป้าคอยตายแล้ว
เพราะพี่นั่นแหละ พี่คนเดียวเลยพี่น้ำค้าง
อย่าไปพูดกับมันสิ
วงกลับเข้าไปกราบศพแม่
เฮ้ย
มาแล้วครับ
อย่าเข้ามาหาแม่กู
ทางด้านไอ้รามผู้เป็นพี่
เฮ้ย โอ้ยอย่าเข้ามาหาแม่กู
เฮ้ย
โอ้ยผีตายแล้วผีอะ
อย่าเสือก
ห่วงลูก
อีกครั้งอีกคืนกูนึกว่าใคร อย่ามาเข้าใกล้แม่กู
ใจเย็นก่อนไอ้ค้าง
ขอโทษ
มึงกลับมานาหรือมาหาดักหนู รถเบนซ์มึงจอดอยู่ตรงไหน
ไอ้ก่อนเพื่อน
ลอยไอ้คุณลอย
เดี๋ยวใจเย็นๆกูขอร้อง
เคยมีสร้อยใส่เส้นใหญ่โทโซ เคยมีวันโบมีแว่น เดินหลังน้ำตาง มารถอีแตนมึงเคยมีการเล่นกันเมื่อไหร่ จดหมายมาบ้าง สตังค์สักบาท มึงยังตัดขาดแม่ขอ เงินก็ไม่ให้ยังทันใจซื้อคอแม่ป่วยแม่ขอ ไม่ให้ โถยังมีหน้ากลับมาหาแม่นี่มึงเลิกตอแหลแล้วเรื่องไง
ครับ
ไปก่อน
เฮ้ย
ไอ้คุณ
ขอร้องใจเย็นเพื่อนใจเย็นก่อน
เรื่องข้างน้องไม่เกี่ยว ไอ้คอร์ดน้องเลี้ยงไว้วะ ควร
เมื่อได้ฟังคำที่ครา
สมควร เอาออกไป
เหมือนลากน้ำเข้าหู
สารเลว
น้ำค้างมันอากตันอยู่
ไอ้คุณลบ
สมค
น้ำค้างเขารู้สึกผิดแล้ว
วร พวกหมู
เขาสำนึกผิดแล้ว
จะไล่
เพื่อน
ชาติหมา ฮะ
ขอแล้วพี่
สี่เท้า ยังพลาดนักปราดยังพลัง
เอามันออกไป
คนเราไม่ห่างต้องหา เราคนเดินดิน กินธรรมดา ย่อมมีเวลาพลาดได้
ไอ้คุณลบ
หากใครเขาชังไม่อุ้มชู กลับมาเป็นคู่ ไอ้คุณ
ไอ้เหล้าหกแล้ว
จะคอยล้างข่าวแม่เจ้าพระคุณ
แต่ละเลว
อยู่ร่วมสกุล กอดกาย
พูดนี้ได้ไง
ให้คนอื่นเขาอายก็ช่างเขาเสียเอาแต่ไอ้คุณมันเอา ไม่อา
ไอ้ขุน
อายเขาเหรอ
ย
โอ้ย
ไอ้คุย
อะไรเนี่ยสมควร เดี๋ยวไอ้ค้าง
ไป
ไอ้ก่อนเพื่อน
ไม่เลือสมควรเป็นคู่ งั้นเอาลูกหมู คืนมา
โอ้ยจะฆ่ากันตายห่าจะได้มาห่วงหมู
โอ้ย เราเอาหมูอะไรตอนนี้เราไม่มี
หมูอะไร หมูอะไร
เอาหมูขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะหมูฉัน
ฮะหมูใคร
หมูหนู
ต้นเหตุมึงต้นเหตุเหรอเรื่องหมูเหรอ
ใช่
ต้นเหตุเรื่องต้นเหตุ
ไอ้ค้างเดี๋ยว
เอา มา
ฮะ
เอามาเอามา เอาไป
ฮะ ไปลงไปเสือกที่หอย เสือก
อะไรเล่า
ไม่
เฮ้ย
รักข้า สงสารข้า
ชั่ว
แล้วเอาปัญห มาให้ ไม่เรื่องสมควร เป็นคู่ แกหลอกให้ข้าขายหมู ทำไม ไม่ควร
ไม่มี
ไม่ควร ไม่
ขายหมูฮะ
ช่วยด้วย
อีกครั้งอีกครั้ง ลบไปอีกครั้ง
โอ้ย
ชั่วชั่วชั่ว
คุณขอนมาแล้ว
ชั่ว ชั่ว ไอ้แล้ว
จะแม่
ไอ้ครั้ง
แก้วตาคุณขอนมาแล้ว
ไอ้ชิบหายเลย
พอแล้วพอแล้ว
จะแม่คอยจ๋า กับลุงป้าคุณตุก
ลุงป้า คุณตู่พ่อมึงสิฮะ
คุณยาคุณตา
คุณจะ อะไร
คุณตา
ไม่ใช่เป็นคุณตาไหนล่ะไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องชิบหายไม่ต้องร้อง ดูเฉยๆไม่ต้องร้อง
แม่ ตาชอบลิเก
ไม่ต้องร้อง
ไม่ร้อง
เขาฆ่าตายอยู่เนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ต้องร้อง
ไม่ร้องไง
ฮะมึงกลับทำไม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 ฮะกลับทำไม ฮะ ฮะฮะ หน้าเนี่ยฮะ โอ้ยชิบหายไม่ให้ร้องรำอีกแล้วทำไม หายเฮ้ย โอ้ยชิบหายแม่กู ไอ้เว้น
หัวทิ่มเข้าไปในผีอะ
ไอ้ทีมขาชิบหาย
ไอ้เวน
ไม่ดูเลย
หัวทิ่ม
หาย ทิ่มเข้าไปผีสะดุ้งเลย เห็นผีสะดุ้งเลย
ผีดูดหัว
มึงนี่จะเลวแล้วแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องร้องไม่ต้องรำอยู่เฉยๆฮะ
มึงก็ออกมาไกลๆสิออกมาไกลๆห่าง
มันทิ่มอ่ะ
กูให้พ่อไปร้องหาพ่อเหรอ
ให้ผมทำไรอ่ะ
อยู่เฉย มึงดูแม่กูไว้จับตาไว้เฉยไม่ต้องทำอะไรจับตามองแม่กู
อะไร อ๋อได้
ฮะ
พี่แม่พี่ไม่ลืมตา
กูให้ดูไม่ใช่จับตาแม่กูอย่างนี้ให้มึงอ่ะดูแม่ดูศพแม่กูเฝ้า ศพ
พี่ครับ
อะไร
แม่พี่ยังอุ่นๆอยู่เลย
แต่เพิ่งตายอ่ะ
ขอได้ไหม
ขอพ่อที่บอกให้ขอ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
ไป
พี่
อยู่นู่น
ดูเลย
ทำไม
ผมใจกูไว้นั่นเนี่ย
ดู ผี
ทุกคนอยู่ในความสงบ
หอย
ในเมื่อพิธีมาถึงแล้ว
ทำไม
พิธีมาถึงแล้ว เรา จะล้างหน้าประคอย
เฮ้ย
หัวกูไม่ใช่มะพร้าว
ไม่ได้ชอบเลย
ไอ้เวร มึงนี่เมาแล้วไม่รู้
อยู่เฉย
วุ่นวาย
กูเมามึงก็พูดอะไร
พี่คะ
ฝากศพไว้
ครับ
พี่ขาว
เฮ้ย
นิมนต์หลวงพ่อกุศลา
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ขาวขังอยู่แล้วพี่
ขังกลัวกลัวฮะ
พี่ขาวกลัวแล้ว
กลัว กลัวเหรอฮะ
พี่ด้วย
กลัวกลัวแล้วเก่าทำไม
พี่ ขอพี่ด้วย
กลัวกลัว เฮ้ยไอ้ขอดไอ้ชิบหายแล้วคนเยอะแยะใส่กางเกง
เออเร็วเลย
ใส่
นี่ใส่ไฟอย่างเดียวเลย
กูบอกให้ใส่ใส่ใส่แล้ว อายเขา
กูโดนถอดเยี่ยฟ้อง
โอ้ย ไปตีหัวเขา
ฟ้องศพ
ทำไมล่ะกูจะฟ้องผี
ใส่กางเกง
ฟ้องเมีย
เบาๆ
อายเขา
เดี๋ยวแกตาย
จับทำไมเนี่ย
เอา
มันเรื่องของ
กูบอกให้ใส่สิดึงก็ใส่สิ
ไม่ดีมา
ก็กูตีที่ไหวก็แก้ผ้าอยู่เนี่ย
ก็ไม่น่ากลัว
ก็มึงก็ใส่สิ
โอ้ยเมียตัวเองดึงเลยตีน้องอีเอ้ย
เอาบอกให้ใส่ก็จะเครื่องนี่อีกใส่
โอ้วันเดียว
ก็มึงก็โดนไงเป็นไรล่ะใส่
ได้แล้วมึงนะ
ใส่กางเกง
ใส่ใส่ใส่เร็วเร็ว
อายเขา
กูเสียงดังกระดาษกู
เอาทำไมอ่ะ
บอกใจลมใจลม
เอาจะเสียงดังไม่ได้
กูคุยกับไอ้นุก
เกิดตะโกนหาพ่อมึงเหรอคุยอะมึงก็พูดกับมันดีๆสิ
ว่าไอ้นุกหยิบชุดมา
เอามึงก็บอกดีๆแล้วมึงจะโกรธทำไมอ่ะ
ตีทำไมกูไม่ใช่ไอ้บอลเฮียเอ้ย
ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ที่หายพูด เดี๋ยวนะ
อะไร
โล่งจมูกเลย
เร็วมากเลย
สวอปสวอป
พี่ขาว
ใส่เก่ง
พี่ขาวขาวกลัวแล้วพี่
มานี่ มานี่
ไม่เกี่ยว
มานี่ ค้าง
น้ำค้าง
มึงดู
ปล่อย
มึงเห็นไหม
ทำไมเนี่ย
มึงเห็นสภาพแม่ไหม
แม่
ฮะ
แม่จ๋า
แม่รักมึงมากแค่ไหน มึงทิ้งแม่ในโรงคอมึงไปอยู่กับผัวมึงทิ้งแม่เหรอมึงทิ้งแม่เหรอทิ้งแม่เหรอทิ้งแม่เหรอฮะ
โอ๊ยขาวพอแล้วพี่ ขาวเจ็บแล้ว
ตีเลย
ฮะ อีกครั้ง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 
โอ๊ยขาวเจ็บแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บจังเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตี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 
กูอีกครั้ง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 
โอ้ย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 นี่นี่อย่าตีมันมากเดี๋ยวมือมึงแดง
กูตีหัวมันเนี่ยตีหัวมันตีหัวมันตีหัวมัน
โอ้ นี่แหละที่เมียมือรองที่กลัวจริงจัง
แต่หูยจิบหายเหรอจังเหรอ
ไม่แล้ว ถ้าเข้าไปครั้งเนี้ยจากโลกมันจะกลายเป็นลึก เก็บจมูกไว้
พี่ขาว แม่แม่จ๋า
มึงผิดไหม
ข้าสำนึกผิดแล้วพี่
สำนึกผิดแล้วใช่ไหม
อีกครั้ง
แม่ข้ากลับมาแล้วแม่จ๋า
กลับมาก็เท่านั้นทุกคนโดนยายคอยหลอก ยายคอยยังไม่ตาย
แม่คอยตายแล้ว
ยังไม่ตาย
แกตายแล้ว
ไม่เชื่อเลย
ทำไมอ่ะ
มันมีพิธี
กูจะพิสูจน์ให้มึงได้รู้ เนี่ย เห็นไหมคอยยังไม่ตาย
แกล้งผีเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวด่าปากผี
นอนก่อน หายจะเรื่องไปต่อไม่ได้
เอางูมาเก็บแม่กูกลัว
เนี่ยกูบอกแล้วยังไม่ตาย
ป้าแกตายแล้ว
พอ กูโชว์วันละรอบ
มาแม่นอนเร็ว
มึงเมาน้ำอะไรวะ
อีกครั้ง
อ้าว
อีลูกเลว
แม่
มึงสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
แม่จ๋า
กูให้โอกาสมึง
คือ แม่
10 นิ้วของมึงกราบแม่เป็นครั้งสุดท้าย ในสิ่งที่มึงทำชั่วทำกับแม่เอาไว้
พอแล้วไอ้ค้าง
ขอโทษแม่
แม่ขอ
สงสารน้ำค้าง
แม่ขอจุ๊บจุ๊บ
เขาสำนึกผิดแล้วแม่
ใช่เวลาไหมเนี่ย
จุ๊บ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 
แม่จ๋า เขากลับมาหาแม่แล้ว
อืม
อีตอนแม่อยู่ไม่รักแม่แบบนี้อ่ะทำไมไม่รักแม่แบบนี้ฮะมึงทิ้งแม่ทำไม
คิดถึงจะแม่ พี่ขอขอบคุณ
มึงร้องไห้ให้ตาย แม่ก็ฟื้นมาไม่ได้เลยอีกครั้ง
พี่จ๋า
มึงผิดไหม
พี่จะพี่
เออ ดี รู้ตัวผิดก็ดีนะอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้น กูขอชีวิตมึง เส้นวิญญาณศพแม่กูเถอะอีกครั้ง
เย็นพี่ใจเย็น เอาพี่มาจากไหน
ชาติชั่ว อีกครั้ง
ขอแล้วพี่ทำกับแม่
ลูกอย่างมึงไม่สมควรอยู่ อีลูกเลว
ไอ้ค้างหนีไปก่อนเร็ว
ทำไมแม่ต้องตายอีกครั้ง
ไอ้ค้าง
ขอโทษพี่
ครั้ง
อ้า
ครั้ง
ว
เฮ้ย
ด้วยความโกรธ
เฮ้ย ไอ้คุณ
แม่หมดตัวแล้ว
ไอ้คุณ
เอาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้คุณ กลับมา
แล้วกูเฝ้าศพแม่มึงไปก่อน
อ้าว เอ๊ะ ไอ้นั่นยังไงนอนอยู่กับศพเด้อ
คอด คอดโอ้โหเมาตกบ้านตกช่องมาแล้วมั้งคอด ไอ้คอด ไอ้คอด เดี๋ยวมึงเจอแบบปาร์กนะ โดนนะเดี๋ยวร้องไห้ ไอ้คอด เว้ย มึงไปนอนอะไรกับป้าเขาเนี่ย
ง่วง
นะ ไปหาที่นอนข้างล่างมันที่นี่ที่ศพนอน
คุย
หืม
คุย
อะไร
คุยตดเปล่า
ข่อยไม่ได้โสดข่อยขี้แตก
คุย คุย
ฮะ
ออกไปข้างนอกสัก2 ชั่วโมงไป
ทำไมอ่ะ
เออนะเดี๋ยวกูเฝ้าศพเอง ไปครับ ไปเดี๋ยวให้ตังค์200พอป่ะ
เออเอา
ไปอยู่ข้างนอกนะ
อืม
เดี๋ยวกูเฝ้าศพเอง บี บี ฮู้ฮู้ นึกเคยดูลิเกเรื่องผีตะกอบป่ะ อย่าร้องให้คอย ช่วยอยู่เฉยคอย
ค้าง ค้างเสร็จแล้วเร็ว ไปไหนวะ บ้านมันอยู่แค่เนี้ย ใครช่วยเหลือมันแน่เลย ที่กูจับได้นะ ใครช่วยเหลือค้างมึงตายแน่ ไอ้คอน ไอ้คุย เฮ้ย อยู่ไหนวะ ไอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้โหลอยลอยชิบหายลอยสก้านคอเลยมึงทำอะไรเนี่ย
เชิดสิงโต
เชิดบ้าอะไรศพแม่กูอยู่นี่ ทำไม
ข้ามลูกพ่อ
จูดูกูถีบยอดหน้าเลยชิบหายเป็นผัวแม่กูตอนไหนเนี่ย
กูรับผิดชอบ
แม่กูตายแล้วไอ้คอน
กูไม่เห็นแม่มึงพูดอะไรกูจะคำเลย
เอาก็จิบหายเขาตายแล้วอะ มึงทำอะไรแม่กูเนี่ย มึงทำอะไร
ต้องให้กูฮึกเหิม
เหืออะไรอะ
เดี๋ยวแม่เองข้ารับผิดชอบ
ผมจะถีบลูกบ้านเลยอีกครั้งอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่ได้ไปกับมัน
มึงช่วยมันหรือเปล่า
เออช่วย
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ที่ผายพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้ว่า ไม่บ้าแล้ว
ไม่ได้ช่วยมันแน่นะ
ไม่ช่วย
มึงเก็บศพแม่กู
เออ
เดี๋ยวกูตามล่าอีกครั้งก่อน
ได้
แต่กูรู้ว่ามึงช่วยมันนะ
ไม่ช่วย
กูฆ่ามึงแน่
โชคดี
เก็บศพแม่กู
โอเค
เก็บดีๆด้วย
เออดูแล
อีกครั้งเสร็จแล้วเร็ว จะฆ่าแม่งเลย
เรื่องอะไรอ่ะ ตายเองก็เก็บตัวเองดิ กูไม่ได้ทำให้ตายเก็บตัวเองเลย